ราคาไกลกันสุดกู หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้ว ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่าย มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่าย ขายแบ่งปันเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้พา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาดูเหรียญ ชนิดราคาหนึ่งบาทสมัยรัชกาลที่เก้าเป็นหนึ่งบาท ที่ทุกคนหลายคน ถามมาว่าทำไมถึงผลิตออกมา มีสองรูปแบบ รูปแบบ ฝั่งนี้อ่ะเป็นรูปแบบหลังวัดพระแก้ว รูปแบบของพระเศียรเล็ก แล้วฝั่งนี้เป็นรูปแบบของพระเศียรใหญ่ รูปแบบพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่เนี่ย แบบไหนผลิตมาก่อน ทำไมจึง มีถึงสองรูปแบบ และทำไมรูปแบบพระเศียรเล็กราคาแพงแล้วพระเศียรใหญ่ทำไมราคาถูก อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวป้าก็จะ นำข้อมูลมาบอกเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วพระเศียร เล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่ เอฟ ซี ฮะหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรเล็กเนี่ย ที่จริงเขาผลิตออกมาก่อนฮะตามข้อมูลเนี่ยผลิตออกมาก่อน คล้ายๆว่าผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือจำนวนการผลิตนี่ไม่มีใครทราบเหมือนกันเท่าที่ปปาเท่าที่ปปาสืบเสาะมานะครับหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรเล็กเนี่ยผลิตออกมาก่อนรูปแบบพระเศียรใหญ่ แล้วก็ตามข้อมูลเนี่ยผลิตออกมาปุ๊บเนี่ย ถูกระงับ ก็คือยกเลิกไม่ให้ผลิตละคล้ายๆว่าเริ่มผลิตปั๊บ ปล่อยออกสู่ระบบหมุนเวียน เป็นระยะเวลาอันสั้น สั้นถึงเท่าที่ทราบมาเนี่ยสั้นถึงขั้นว่าผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยถูกสั่ง ยกเลิกการผลิตนะ ผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยคล้ายๆปล่อยมาในระบบหมุนเวียนยกตัวอย่างนะผลิตออกมาสัก ยกตัวอย่างสักพันเหรียญหรือประมาณนี้ก่อนนะสักพันเหรียญพอพอปล่อยออกสู่ระบบหมุนเวียนปั๊บเนี่ยก็ถูกระงับก็คือ ให้ยกเลิกไปเลยท่านผู้ชมให้ไม่ใช้แล้วอะไรประมาณเนี้ยสำหรับหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรเล็กนะฮะ ให้หยุดระงับเลยระงับเลยง่ายๆนะฮะไม่ผลิตต่อแล้วก็ ไม่มั่นใจว่ามีการเก็บคืนคลังเลยไหมท่านผู้ชมคล้ายๆปล่อยออกมาสัก อ่า อืมสักพันเหรียญอะไรประมาณนี้แล้วก็เก็บคืนคลังเลยท่านผู้ชมฮะน่าถูกระงับไม่ให้ผลิตต่อแล้วก็เก็บคืนคลังเลยฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้ รูปแบบของรูปแบบพระเศียรเล็กเนี่ยก็ ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ในระบบหมุนเวียนกี่เหรียญแล้วผลิตออกมากี่เหรียญอยู่ในระบบหมุนเวียนกี่เหรียญท่านผู้ชมฮะก็อาจจะมีตกค้างกันบ้างแบบคล้ายๆว่าปกติก็ผลิตออกมาน้อยก่อนใช่ไหมฮะสู่ระบบหมุนเวียนปั๊บ แล้วก็มีการสั่งไม่ให้ใช้และเก็บคืนคลังเลยเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่ประมาณนั้นนะให้มาใช้รูปแบบพระเศียรใหญ่แทนอันนี้ข้อมูลก็ ไม่มีใครทราบแบบชัดเจนนะอาจจะเป็นรูปแบบที่ยังไงอ่ะ อาจจะไม่ตรงไม่ชอบไม่อะไรประมาณนั้น ก็เลยเก็บ คืนคลังยกเลิกไม่ผลิตต่อละก็เลยเปลี่ยนฮะมีบล็อกรูปแบบพระเศียรใหญ่เข้ามาแทน แน่นอนฮะถ้าเป็นแบบนี้รูปแบบพระเศียรเล็กเนี่ย จึงมีราคาแพงนะเพราะว่าไม่รู้ว่า ปัจจุบันวันนี้อยู่ในระบบหมุนเวียนสักกี่เหรียญที่จริงก็เป็นเหรียญแล้วเป็นเป็นเหรียญหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะรูปแบบพระเศียรเล็กนะเป็นเหรียญหมุนเวียนเช่นเดียวกันนะแต่ผลิตปั๊บนะปล่อยสู่ระบบปุ๊บเก็บคืนคลังทันทีปั๊บนะเก็บเรียกง่ายๆว่าเรียกเก็บคืนทันทีนะเท่าที่ปะปาศึกษาและทราบมาประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะก็เลยไม่รู้ว่าตกค้างอยู่ในระบบหมุนเวียนกี่เหรียญ นะนักสะสมก็ เลยมองว่าเป็นเหรียญ หายากนะก็คงจะผลิตน้อยแล้วก็หายากนั่นแหละ เอฟ ซี ประมาณนั้นนะฮะพอพอไม่ใช้รูปแบบพระเศียรเล็กแล้วเนี่ยก็มาเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่แทนรูปแบบพระเศียรใหญ่เนี่ยผลิตออกมา เอาทั้งหมดจริงๆเลยเนี่ยปะปาว่าถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้าใช่ไหมฮะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยมีกันถึงสี่โค้ดผลิตออกมาสี่ครั้งสี่ปีปีแรกก็เป็นเป็นปียี่สิบห้าโค้ดยี่สิบห้า แล้วก็มาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเป็นปีสุดท้าย รู้สึกว่าปียี่สิบห้าเนี่ยจะผลิตน้อยสุดฮะประมาณสักสี่ล้านนะสี่ล้านกว่าๆนะพอมาโค้ดยี่สิบหกก็ถ้าปะปาจำไม่ผิดนี่ปะปาไม่ได้มาตั้งข้อมูลเลยนะก็ก็แค่จำจำมาเลยโค้ดยี่สิบหกนี่ปะปาไม่มั่นใจว่าสามสิบแปดล้านเหรียญใช่ไหม พอมาโค้ดยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดโค้ดยี่สิบเจ็ดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดล้านหรือหนึ่งร้อยห้าล้านนี่แหละท่านผู้ชมฮะถ้าหนึ่งร้อยแปดล้านโค้ดยี่สิบแปดก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าล้าน ก็สรุปภาพรวมนี้ก็ อืมปะป่าว่าหลายร้อยล้านเหรียญเหมือนกันฉะนั้น โค้ดอ่ะ ห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้ารูปแบบพระเศียรใหญ่เราจึงพบเจอกันได้มากที่สุดนะมากที่สุด สรุปแล้วก็คือรูปแบบพระเศียรเล็กเนี่ย ผลิตออกมาปุ๊บเก็บปั๊บ ฉะนั้นเราจึงพบเจอได้ยากพบเจอได้น้อยเอาง่ายว่ามีจำนวนการผลิตไม่มากอยู่แล้วโอเคเนาะ พอจะเข้าใจใช่ไหมฮะปอปาก็จะข้อมูลคร่าวๆจะได้ไม่กินเวลานานนัก ก็เอาง่ายๆเลย นะรูปแบบพระเศียรเล็กผลิตน้อยจำนวนน้อยหาพบเจอได้ยากรูปแบบพระเศียรใหญ่ผลิตมากหาพบเจอได้ง่ายปัจจุบันในรูปแบบพระเศียรใหญ่นี่ซื้อขายกันก็ไม่กี่บาทเองเนาะไม่กี่บาทเองต่อให้เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ตามเพราะว่า เหรียญที่มีผลิตมียอดจำนวนการผลิตออกมาเยอะเนี่ยแน่นอนฮะใครก็มีบ้านใครก็มียิ่งเอาง่ายว่านักสะสมคนสะสมเหรียญเนี่ยจะมีกันเกือบทุกคนทุกบ้านแม้กระทั่งแม้กระทั่งประชาชนชาวบ้านเนี่ยที่ที่ที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องการสะสมเหรียญเขาก็ยังมีติดบ้านฉะนั้นแน่นอนท่านผู้ชมฮะก็ เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ผลิตออกมามาก ไม่ขาดและอย่างน้อยๆเนี่ยตัวเลขกลมๆมันโดนสองร้อยกว่าล้านเหรียญอยู่แล้วท่านผู้ชมฮะนะสุดๆเลยเนี่ยปะปาว่าก็โอ้โหประมาณเกือบสามร้อยล้านเหรียญเหมือนกันครบทุกโค้ดนะฮะแต่ว่าเรื่องโค้ดนี่นักสะสมเขายังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ปะปาก็เคยรับเข้ามาแล้วก็เอามาจำหน่ายขายแบ่งปันต่อก็ยังไม่มีนักสะสมเขาจะนิยมสักเท่าไหร่นะ ก็เป็นเรื่องของการสะสมเหรียญเพราะปัจจุบันนี้ก็จะสะสมเหรียญกัน ซื้อขายเล่นหากันเฉพาะเหรียญที่ได้รับความนิยมนะเหรียญหายากจริงๆก็ ยังไม่ได้รับความนิยมกันสักเท่าไหร่ยังยังยังไม่ปูตลาดไว้หมดนะก็อย่างง่ายๆ เขาจะไปกันตามเหรียญเหรียญเหรียญที่ได้รับความนิยมมากกว่าฉะนั้นเหรียญผลิตน้อยหายากก็อย่างปัจจุบันนี้ก็ อืมยังไม่มีไม่มีนักสะสมใส่ใจกันสักเท่าไหร่ก็ประมาณนี้เนาะอ่ะ สรุปแล้ว <coughs> ราคาของเหรียญใช่ไหมฮะ <coughs> เอฟ ซี ฮะปอปา ตื่นนอนใหม่ๆลูกคอยังไม่ไหว <laughs> สรุปก็คือเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรเล็กฮะถ้าถามทางด้านราคากับรูปแบบพระเศียรใหญ่ รูปแบบพระเศียรเล็กเนี่ย เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายาก ฉะนั้นใครที่มีฮะปัจจุบันราคาปะปาเห็นรับซื้อกันสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่กันที่ สี่ถึงห้าพัน บาทนะ ห้าพัน บาทนี่สวยสุดแล้วนะฮะเวลาเขาตั้งราคาบอกรับซื้อสูงสุดเนี่ยนะ ก็คือสูงสุดเนี่ยคือเหรียญที่สวยที่สุดแล้วนะฮะเวลาเราส่งไปขายนะถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้เขาจะตีราคาให้หลักพันหนึ่งพันห้าพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดสองพันนะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเวลาตั้งราคารับซื้อเนี่ยทำไมตั้งราคารับซื้อ ห้าพัน บาทแต่เวลาส่งขายจริงๆเนี่ยทำไมขายตีราคาให้หนูตีราคาให้ผมแค่ หนึ่งพัน พันเอ็ด พันสอง พันสาม ก็คือราคา ห้าพัน นี่เป็นสภาพสวยสุดแล้วสูงสุดแล้วท่านผู้ชมฮะ เอฟ ซี ฮะฉะนั้นแน่นอนฮะเวลาเขาตีราคาถ้าเหรียญไม่สวยจริงๆเนี่ย ราคาก็จะอยู่กันที่หลักพันใช่ไหมฮะหลักร้อยหลักพันอะไรก็ว่ากันไปฉะนั้นสังเกตด้วยว่าเวลาเขาตั้งราคาซื้อซื้อเข้าเนี่ยประกาศรับซื้อเนี่ยเขาจะไม่ตั้งบอกราคา รับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะเพราะยอดสูงสุดที่เขาซื้อขายกันการตลาดจริงๆของรูปแบบพระเศียรเล็กเนี่ยจะอยู่กันที่ ห้าพัน ณ ปัจจุบันนี้แน่นอนฮะถ้าเหรียญไม่แจ่มจริงๆไม่คมชัดจริงๆไม่แชมป์เลยเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ ห้าพัน นึกออกไหมฮะ อ่ะ ฉะนั้นใครมีเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรเล็กอ่ะ อย่างช่องของปาปาก็ถ้าแชมป์จริงๆก็น่าจะรับซื้อเหมือนเขานั่นแหละประมาณสูงสุด สี่ถึงห้าพัน บาท นะปาปาเห็นซื้อกันอยู่ตรงนี้แหละแต่ต้องสวยจริงๆและไม่มีตำหนิจริงๆนะถึงจะได้ ห้าพัน สี่พัน นะท่านผู้ชมนะ เอาปาปาเริ่มต้นให้สี่ สี่พัน ประมาณนี้แหละใครที่มีนะหลังจากนั้นสภาพผ่านการใช้งานก็ราคา drop ลงไป drop ถึงขั้นที่ว่า หนึ่งพัน บาทเลยนะฮะพันบาทนี่ส่งต่อได้ด้วยนะไม่ใช่เหรียญผุเหรียญพังนะฮะ หนึ่งพัน บาทนี่ส่งต่อได้ด้วยอ่ะทีนี้เนาะรูปแบบพระเศียรเล็กรู้แล้วใช่ไหมฮะราคาสูงสุดนี่อยู่ที่ สี่พัน หลังจากนั้นราคา drop นะโอเคไหม รูปแบบพระเศียรเล็กจำไว้นะฮะ ผลิตออกมาก่อน หลังจากนั้นก็มาผลิตรูปแบบพระเศียรใหญ่ทีหลังรูปแบบพระเศียรใหญ่นะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องพูดถึงเลย ปัจจุบันวันนี้ ผ่านการใช้งานก็ซื้อกันได้ สองบาทสองบาทนี่ยังขายออกยากแล้วนะเพราะเขามียอดจำนวนการผลิตเยอะนะถ้าเป็นเหรียญเก่าผ่านใช้แบบผุพังขาดการเก็บรักษาเนี่ย ขายไม่ได้ด้วยป้าป่าจะบอกให้นะขายยากส่งมาตรวจสอบประเมินราคาบางครั้งแม้กระทั่งช่องของป้าป่าเองก็ถ้าเห็นเหรียญผุเหรียญพังส่งมาเหรียญสองเหรียญเนี่ยมาให้เราประเมินราคาบางทีเราไม่ได้ประเมินราคาให้นะเราอ่านแล้วไม่ประเมินราคานี่แสดงว่าเหรียญขายไม่ได้ เนาะเข้าใจตรงกันนะฮะเป็นเหรียญขายไม่ได้เพราะว่าปกติก็ซื้อเข้าแค่สองบาทอยู่แล้ว นะถ้าเห็นเป็นเหรียญผุเหรียญพังสนิมเขียวสนิมแดงจับมาท่านผู้ชมครับก่อนกันเชียวอย่างนั้นจำไว้เลยนะครับเวลาส่งมาทำไมทางช่องปอป่าหรือช่องอื่นเขาอาจจะไม่ประเมินราคาให้เขาอ่านนะฮะแต่เขาไม่ประเมินราคาเพราะประเมินราคาไปก็เสียความรู้สึกต่อกันไปเปล่าเหรียญละบาทสองบาทแล้วถ้ายิ่งเป็นเหรียญผุพังเนี่ยเขา ไม่ให้ราคาด้วยโอเคเนาะวันนี้เรามาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อไปในตัวเลยนะมาให้ข้อมูลที่ว่าเหรียญไหนผลิตออกมาก่อนเหรียญไหนผลิตออกมาทีหลังเหรียญไหนมากน้อย คลิปนี้ป้าป๋าก็ทำให้ดูแบบนะชัดเจนคร่าวๆแล้วแหละนะชัดเจนก็คือหนึ่งบาทพระเศียรเล็กปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า ผลิตปุ๊บ ยกเลิกการผลิตปั๊บเก็บคืนคลังทันทีอะไรประมาณนั้นเก็บกลับทันทีนะให้เปลี่ยนมาใช้รูปแบบพระเศียรใหญ่ผลิตทีหลังออกมาตามมาก็คือรูปแบบพระเศียรใหญ่ซึ่งมียอดจำนวนการผลิตเยอะฉะนั้นอ่ะ ใครที่มีรูปแบบพระเศียรใหญ่ท่านผู้ชมอะ ปะปาก็รับซื้อราคาต่ำกันมากเลยนะถ้ายิ่งเหรียญเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เหรียญเผยโฉมเยอะด้วยขายออกก็ยากท่านผู้ชมต้องเข้าใจทางช่อง YouTube อย่างช่องปะปาเอ่ยช่องพี่ๆน้องทั่วไปเอ่ยนะไม่จำเป็นเขาไม่มาทำรายการนึกออกไหมฮะเพราะ ทำแล้วก็รับมาแล้วก็จำหน่ายขายต่อไม่ได้เพราะช่อง YouTube นี่รับเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายแบ่งปันต่อนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็จงเข้าใจคำว่าเหรียญ ช่องต่างๆรับซื้อเหรียญหายากคำว่าเหรียญหายากเนี่ยมีนักสะสมเขาคอยรองรับอยู่นึกออกไหมฮะ โอเคเนาะรูปแบบพระเศียรใหญ่จริงไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญกันเลยท่านผู้ชมฮะนะฉะนั้นเหรียญที่มีราคาก็คือรูปแบบพระเศียรเล็กเริ่มต้นก็หลักพันนะสภาพส่งต่อได้จะไปจบที่กี่พันฮะสี่พัน ห้าพันไหมก็ดูตามท้องตลาดอีกทีหนึ่งอย่างน้อยช่องของปาก็รับซื้อถึง สี่พัน เหมือนกันก็ลองดูนะฮะรูปแบบพระเศียรเล็กโอเคเนาะคลิปนี้ก็ มาให้ข้อมูลแล้วก็ประกาศรับซื้อกันวันนี้ท่านผู้ชมฮะสังเกตดูฮะเพิ่งตื่นนอนตาแดงๆบวมๆอยู่เลยปกติก็ขี้เหร่อยู่แล้วฮะตื่นนอนไหนขี้เหร่กว่าเดิมอีก <laughs> อ่ะโอเคฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใครมีก็สามารถติดต่อส่งมาได้นะฮะเนาะเดี๋ยวปาจะค่อยมานั่งทำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะก็เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาซื้อขายกันได้หลัก สิบบาท ซื้อขายกันได้หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยอาจจะเป็นหลักพันบ้างนะแต่ราคาสูงๆนะปาปายังไม่ได้ทำนะขนาด ปัจจุบันวันนี้ก็ ยังไงอะรับซื้อเหรียญราคาต่ำๆหลักสิบหลักร้อยหลักพันก็ เป็นรายการที่ค่อนข้างจะมากอยู่แล้วนะก็โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ใครมีเหรียญ หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรเล็กนะฮะก็ใครอยากขายช่องของปาปาหรือจะส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาก็ดูด้านล่างฮะ พี จุด พี เอ สาม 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 แล้วอีกลายหนึ่งก็ พี เอ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง ส่งมาได้ทั้งสองลายนะฮะลายคลิปนี้ล่าสุดนะลาย P P จุด พี เอ สาม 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 นั้นอาจจะตอบช้านิดนึงถ้าอยากเร็วก็ไป พี เอ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง แต่ว่าปาปาก็พยายามจะหาเวลาตอบตอบใน ไลน์ พี จุด พี เอ ให้นะหลังจากนี้ไปนะโอเคนะก็ลองดูก่อนนะปอปาจะเปิดอ่านนะฮะจะเปิดอ่านไลน์ของท่าน แต่ถ้าหากเป็นเหรียญที่ไม่มีราคาซื้อขายหรือราคาต่ำจริงๆหรือเหรียญที่ผุพังจริงๆเนี่ย ปอปาอ่านแล้วปอปาจะไม่ตอบนะไม่ใช่ปอปาหยิ่งหรือว่าเล่นตัวนะให้ตีความหมายตรงที่ว่าเหรียญของท่าน ไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญนะมีอย่างเหรียญละบาทสองบาทมาเหรียญสองเหรียญเนี่ยปะปาก็อาจจะไม่ประเมินราคาให้เพราะว่าทางช่องเรามีเวลาจำกัดวันต่อวันนึกออกไหมฮะจากนั้นก็ศึกษาศึกษาเหรียญในช่องของ YouTube นะช่องไหนก็ได้แล้วก็มาศึกษาช่องของปะปาแต่ทางที่ดีนะฮะปะปาจะบอกเลยนะฮะท่านดูราคาเหรียญช่องไหน ท่านส่งไปตรวจสอบประเมินราคาช่องนั้นนะเพราะว่าราคาเหรียญซื้อไม่เหมือนกันหรือเวลาโฆษณาโฆษณาราคาเหรียญก็จะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าเขาอาจจะมีเหตุผลของเขา ก็ ปะปาอาจจะรับซื้อราคาเหรียญหลักสิบบาทแต่ที่อื่นเขาอาจจะทำราคา อาอาจจะเป็นหมื่นใช่ไหมเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาไปดูคลิปเขาให้จบด้วยนะดูบ่อยๆบ่อยๆดูคลิปเขาให้จบไปก่อนนะถ้าดูแล้วไม่มีประโยชน์กับเราใช่ไหมฮะไม่มีผลประโยชน์กับราคาเหรียญกับเรา หลังจากนั้นเราก็ไปพิจารณาเองนะอย่างปะปาก็ดูจำนวนการผลิตเป็นหลักแล้วก็มารับซื้อเหรียญนึกออกไหมฮะถ้ามีเป็นเหรียญแปลกเหรียญอะไรเดี๋ยวปะปาก็จะบอกอีกครั้งหนึ่ง เอาง่ายเลยปะปายังไม่ทันรับซื้อเหรียญราคาหลักแสน เนาะอ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนคลิปยาวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ